ถ้าตัวแทนไม่ตรงปกเนี่ย ผิดจรรยาบรรณข้อไหนไหมคะ คือแบบฟิลเตอร์คือล้ำไปมากๆเลยสายฝออะโอเคค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของสุขภาพนะ ใครที่แบบหลายคนนะคะไม่เข้าใจในส่วนของประกันสุขภาพว่าทำไมไม่ตรวจสุขภาพให้มันแล้วๆไปเลยทำไมต้องรับก่อน แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้ามาใช้บริการทำไมต้องแบบมาตรวจสอบย้อนหลังอะไรเงี้ยอ่ะมันมีเหตุผลค่ะทุกคน วันนี้ค่ะเราใช้หลักการจริงใจต่อกัน ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีไม่เป็นน่ะ เออ แล้วเราจะแบบให้ลูกค้าไปตรวจหาอะไร จะให้ลูกค้าเป็นอะไรอะ ถูกไหม เออ มันไม่ยังไม่มีประเด็นเลย อืม ลูกค้าบอกไม่เป็น เราก็ต้องเชื่อว่าไม่เป็น ถูกไหม เพราะว่าวันนี้ลูกค้าเขายื่นมา เขาก็ต้องการความคุ้มครองอย่างน้อยๆอะค่ะ จะได้ความคุ้มครองในส่วนของอุบัติเหตุเลยนะ วันนี้ไม่ต้องมีระยะเวลารอคอยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตรวจทุกคนทุกเคสอันหนึ่งเลยก็คือต้นทุนที่บริษัทต้องจ่ายอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นใหญ่หรอก แต่สองเนี่ยลูกค้าจะเสียสิทธิ์นะ บางคนเขาไม่ได้เป็นจริงๆ แล้วเขาต้องมารอตรวจสุขภาพอะ เออ นั่นแหละ ตรวจหาอะไรนะคะ แทนที่จะได้ความคุ้มครองอุบัติเหตุก็ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ และแทนที่แบบว่า เอ่อ ประกันมันอนุมัติเราจะได้นับระยะเวลารอคอยเลย ก็ต้องรอตรวจสุขภาพอีก อืม อันนี้ค่ะ คนที่เสียผลประโยชน์คือลูกค้าเอง ภาษาบ้านๆก็คือเข้าใจง่ายๆ คุณบอกว่าไม่มีไม่เป็น อ่ะ เราก็เชื่อ แต่ถ้าคุณเป็นขอตรวจสอบหน่อยนะ แค่นั้นเองค่ะ หลักการไม่มีอะไรเลย เนาะ อันเนี้ย พอจะเข้าใจไหม อุ๊ย มีฟิลเตอร์แบบปิดหงอกไหมขัดใจมากเลย อ่ะ โอเคค่ะ ใครที่ get นะคะ และคิดว่าแบบคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไปได้เลยนะคะ มามีไม่ว่า ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับประกันนะคะ ก็สามารถทักหามามีได้เลยค่ะ นึกถึงประกันนึกถึงมามีนะคะ สวย